สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ของแท้เราจะไปไหนกันดีโจ
วันนี้ของแท้เราจะมากันแบบว่าสายบุญ
สายบุญนะวันนี้เราจะแบบ
สายช่วยเหลือ
นิ่งๆหน่อยวันนี้เราเสียงแบบนุ่มนวลหน่อยนะ
ใช่ ก็เนื่องจากสภาพเหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้โควิด-19 คือระบาดหนักมาก
ถูกต้อง
รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบ 8 ไอ้เหี้ยไม่ออกกันไปสักที
และยังไม่มีแวว และยังไม่มีวี่แววว่าจะอยู่ตอนไหนด้วยนึกออกปะ
ใช่ ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดด้วย แล้วคนไทยเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือแย่
ต้องช่วยกันเองอ่ะวันนี้เราก็เลยเนี่ยเราจะไปบริจาค ข้าวให้กับโรงพยาบาลสนาม
ใช่ ผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ย ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยตอนนี้ก็
ถูกต้อง
ค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็เหมือนมีข่าวแว่วๆมาว่าทั้งหมอและพยาบาลตอนนี้ก็ติดกันไปแล้ว เราก็เลยต้องแบบไปช่วยเหลือ
ไปช่วยเหลือหน่อย
ใช่ ช่วยเหลือทั้งทางทีมแพทย์ทั้งทาง
บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่อยู่ในนั้น่ใช่แต่ว่าก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ใช
ผมกับโจนี้เนี่ยเราจะซื้อข้าวกล่อง
ซื้อข้าวกล่องร้านละ50กล่อง บางร้านอาจจะ60
โอเค
ซื้อเพื่อที่จะไปช่วยเขาอีกที คือบางร้านเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็คือบางร้านก็อาจจะขายไม่ได้อะบางทีเนี่ยอย่างสมมุติบางร้านเก่าๆหรือคนแก่เนี่ยบางทีอาจจะเปิดพวกออนไลน์ไม่เป็น
เอาง่าย ถูกต้อง
เนาะเปิดออนไลน์ไม่เป็นเขาก็ขายอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาอาจจะขายไม่ค่อยดีเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าที่จะออกจากบ้านเนาะเดี๋ยวนี้แล้วก็
ต้องก็เลยทำให้ไม่มีลูกค้านะเราก็เลยต้องออกไปช่วย
ใช่ก็ ใช่ก็อาจจะไปช่วยเขาอีกทางนึงเอามาให้กับทางผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ยแหละ
ใช่เขาบอกว่าวันนี้เราบุญสองต่อ
บุญสองเด้ง
บุญสองเด้งเด้งที่หนึ่งก็คือร้านอาหาร
ใช่
และเด้งที่สองคือบุคลากรทางการแพทย์
ใช่
เท่ากับว่าวันนี้เราทำบุญสองเด้ง
ใช่แล้วต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วย
ขอบคุณมากครับ อย่าบอกนะว่าเรามีลูกค้า
ลูกค้า
แต่เราไม่ขอเอ่ยก่อนนะฮะตอนนี้ถ้าอยากรู้ก็ติดตามแล้วก็สปอนเซอร์เข้าอีกได้
ใช่ ใช่
อยากให้เราทำอะไรสปอนเซอร์เข้ามาอีกได้
ใช่
คลิปนี้เราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปร้านไหนบ้างไป
เต็มพร้อมวันนี้เต็มพร้อมหน่อย
มันก็มีผลกระทบเห็นเลยก็คือลูกค้าไม่เดินไง
ไม่มีเลยเหรอครับ
ลูกค้าไม่เดินแล้วก็ไม่ออกมาจับจ่ายใช้สอย
โอ้โห
อื
อืม
ม
ประหยัดขึ้น
ประหยัดหรือไม่มีเงิน
หรือ แล้วงั้นคุณป้าเปิดร้านทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันไม่รู้จะไปทำอะไร
อืม
เปิดแต่ว่าเราก็
แล้ว
ระมัดระวัง เคยลงนะ ผู้ชายไป
อ๋อ
เนาะก็ไม่
แต่ก็ไม่
ไปแล้วก็ส่วนตัวนะแล้วก็เลิก
มี ก็เลยยกเลิกไปใช่ไหมอ๋อ
ยกเลิก
อืม
สรุปตอนนี้ก็คือยังไม่มีออนไลน์ด้วยอะไรด้วยเนาะ
ไม่มี
อ๋อผลกระทบโดยตรงก็คือว่าลูกค้าเนี่ยก็คือหน้าร้านเนี่ยจะหายเลยไม่ค่อยมีเลย
หายเลย
หายไปเยอะเลย เป็นบางอย่างนะบางอย่างก็จ่อขึ้นมาแล้วนะขิงเนี่ยขึ้นราคานะขิงเนี่ย
ยังอะไร
โอ้โ
โอ้โห
ผัดขิงผัดอะไร
ห
ขิงก็ขึ้นราคาอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าของวัตถุดิบมันขึ้นราคาอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
คุณน้าจะต้องขายยังไงราคาเดิมไหมหรือว่าเราต้องปรับราคาตาม
ราคาเดิมราคาเดิมเก็บราคาสูงขึ้นไหวไหมเอากล้าเก็บไหมล่ะ
อืม
ก็ใช่นะเนาะ
ใช่เก็บราคาสูงขึ้นก็ไม่มีคนซื้ออีกแหละถูกไหม
กล้าเก็บไหมอะ
อืม
อืม
มีรอบนึงไง15,000
ได้แค่รอบเดียว
แล้วก็อะไรนะคนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งแค่นั้น
โครงการ เข้าร่วมโครงการ
ป้าคิดว่าพอไหม
มันไม่พอหรอกน้องอยากได้เศรษฐกิจที่ดีนะ
เนาะ อยากได้เศรษฐกิจที่ดีเนาะ
นะเหมือนกันไหม
ใช
ใช่ครับ
่
ถูกต้องฮะ
น้องนะ สถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เงียบแบบนี้นะเราจำอยู่ไงเราจำต้องอยู่เราจำต้องทนเราต้องทนเราต้องสู้เราต้องทำได้สิ่งที่เราทำได้เราก็ช่วยได้ก็คืออย่างสมมติว่าราคาเรา40เงี้ยเราลดมาได้5 บาทเราก็ลดเลยเราก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็เหมือนช่วยกันช่วยเขาด้วยช่วยเราด้วยเหมือนเราช่วยกันเองอะนะ
ใช่ เหมือนเราช่วยกันเองอะตอนเนี้ยเนาะเพราะว่าเขาไม่ช่วยเราเราก็ต้องช่วยกัน
<laughs> ถูกต้องครับโอเคครับสู้ๆนะครับคุณป้า
โอเค โอเคคร
สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้
ับ
สู้ๆขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็คุณป้าเป็นอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ช่วยทำข้าวกล่องให้เราไปบริจาคที่โรงพยาบาลสนามบุษราคัม
ใช่แล้ว
ครับ
ที่เมืองทองนะฮะขอบคุณมากครับ
ใช่แล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้พิเศษไป
ให้เหรอครับป้าขอบคุณมากเลยครับ
พิเศษ อันนี้พิเศษพิเศษค่ะ
ขอบคุณมากครับป้า
ค่ะ
ครับผม
พิเศษ
เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนครับป้า
ค่ะ
ป้าใจดีมากเลย
เยอะเลยแหละ
เปิดร้านทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันเลยหยุดไม่ได้ตอนนี้ถ้าหยุดแล้วก็เราต้องใช้จ่ายไง อ๋อมีของโรบินฮูดอย่างเดียว
มีอยู่ใช่ไหมครับ
ว่าเจ้าอื่นเขาเก็บเงินไงเลย
เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
โรบินฮูดเขาไม่หักก็เลยใช้ของเขาอยู่อีกอย่างนึงป้าก็เอาไปส่งเอง
อ๋อไปส่งเองด้วย
ใช่มีเบอร์โทรให้เขาแล้วก็เราก็ไปส่งที่บ้าน
ก็คือว่าใครที่ไม่สามารถออกมาได้ก็คือสามารถโทรสั่งป้า
ใช่ใช่
ทำแล้วก็ให้ไปส่งที่บ้านได้
ป้าก็เอาไปส่งที่บ้านแถวเนี้ยเขาก็โทรมาสั่ง
ก็คือว่าตอนนี้คือต้องสู้อ่ะ
ใช่เราจะรอแต่เขามาซื้อมันก็ไม่ได้
ขายหน้าร้านไม่ไหว เพิ่มขึ้นแล้วก็มันราคามันก็ขึ้นตามไปด้วย
มันขึ้นนะดิ
แล้วเราก็ต้องขึ้นราคาอาหาร
ไม่ขึ้นป้าไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
ป้าขายแถวเนี่ยเขาจะรู้หมดแล้วป้าขายถูกกว่าเขาเลยแหละ
ขายเท่าเดิม
35 40ยืนพื้นแค่นี้ของป้า
พูดง่ายๆก็อิ่มอ่ะอิ่มเลยอ่ะคือว่าให้เยอะถ้าว่าลูกค้าว่า
แถวเนี่ย
ข้าวเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
เอาหมด
คือให้ต้องให้
ก็ได้รับตามที่เขามีแค่นั้นแหละตั้งแต่ที่ผ่านมานะแต่รอบใหม่นี้ได้คนละครึ่ง
ได้รอบ 5,000 เที่ยวนึงก็อะไรไอ้ใช้คนละครึ่งแล้วก็ไอ้เราชนะอะไรนี่แหละ
แต่รอบใหม่นี้เพิ่งได้คนละครึ่งนี่แหละ
แย่พูดถึงว่าแย่สุดๆแล้ว โอ้เรียบร้อย
เหมือนกันแหละ
ปิดอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าดูแล้ว
ปิดแน่นอนเลยยังไงก็ต้องปิดเพราะว่าอ้อมข้ามอ้อมเอวเราหมดแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าว่าไปไม่รอดก็คือต้องปิด
ประชาชนก็คงต้องช่วยตัวเองนะก็ต้องช่วยตัวเอง
ถ้าเขาให้เราล็อกดาวน์อยู่กับบ้านเราก็ล็อกนะ
ถ้าล็อกแล้วดีขึ้นนะ
เราก็ยอมถูกไหมครับ
ยอม
ถ้าเศรษฐกิจมันโอเคขึ้นถูกไหม
บางคนมาไม่มีเงินป้าก็ให้เขากินเลยนะ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สิ่งไหนช่วยกันได้ช่วยกันตอนนี้มันแย่ด้วยกันทั้งนั้น
ใช่แย่ด้วยกัน
ตอนนี้ก็ไม่ไปตลาดเลยให้เขามาส่งที่บ้าน
ที่เขาประท้วงกันแล้วลูกอยากจะ
มันไม่ไหวอะนะลุงมันไม่ไหว
ไม่ไหวจริง
โอเคนี่ก็อีกหนึ่งร้านนะฮะที่มาร่วมสนับสนุนการที่เราจะเอาของไปบริจาคที่โรงพยาบาลสนามนะฮะ ของคนใจดีนะขอบคุณมากนะครับ
มาร่วมสมทบครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยครับบอกมาได้เลยลูกบอกมาได้เลยให้ช่วยเหลืออะไร
ได้ครับผม
ถ้าพอมีช่วยอะไรเราก็ช่วยกันได้ช่วย
ไว้มาอุดหนุนครับคุณลุง
ครับขอบคุณมาก
ครับผม
ง่ายๆคือ ตอนนี้เท่าที่สังเกตสัมภาษณ์มาเนี่ยคือเศรษฐกิจตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยคือแย่หมดทุกคนเลยนะฮะเห็นใครบอกเศรษฐกิจประเทศไทยดีนี่ช่วยมาบอกผมทีนะ
บอกว่าออกไปได้แล้วแดกกันมาจนรวยแล้วออกไปใช้เงินกันได้แล้วพวก
เขาแม่งพร้อมที่จะทำตามทุกอย่างแต่ทำไมเขาไม่ทำตามที่เสียงประชาชนเรียกร้องบ้างวะ
แต่ถ้ามีนโยบายอะไรที่ดีของทางภาครัฐออกมาแล้วทำให้พวกเราแบบ หายหรือปลอดโรคจากเนี่ยมันก็ดี
มันก็ดีเนาะ คุณยายขายอะไรอะครับ
ขายขนมค่ะทำขนมขายทุกวัน
นี่คุณยายขายขนมเทียน ขนมข้าวต้มมัด
อันนี้มาช่วยยายที่สุด สงสารยาย
ทำคนเดียวไม่ไหว
เป็น20อันนี้เท่าไหร่
แต่เราต้องทำขาย
ครับ ยายหาทำเองเลยเหรอครับเนี่ย
ทำเองไงน่ะอุปกรณ์การทำน่ะ
โอ้ สู้ๆนะคุณยาย
จ้า
ช่วงนี้
แล้วแถมตอนนี้วัตถุดิบจะไม่มีทำอีกนะ
ทำไมอะครับ
ขาดตลาด
ขาดตลาดตลาดเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
รูปแบบโรงงานมันไม่ได้ส่งแป้งส่งอะไรมาแล้วตอนนี้
ขนาดเมื่อเช้าไปซื้อให้แกที่ตลาดบางโขงเนี่ยแป้งไม่มีขายเลยต้องมาซื้อโกหกแล้วก็ได้เจ้าเดียวเจ้าสุดท้ายด้วยแป้ง3 โล
สวัสดีครับ มาเอาข้าวที่สั่งไว้ครับ
ร้านนี้กี่กล่องเพื่อน
60 กล่องเพื่อน
ป้าไม่มีทุนสำรอง
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับที่มาช่วยร้านลุงนะ
ครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ
ครับไว้เจอกันใหม่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณละ
คุณนะครับเอาของมาบริจาคครับติดต่อเจ้าหน้าที่ไว้แล้วฮะ
เขาบอก Challenger 2
โอเคครับทุกคนส่วนขั้นตอนในการที่เราจะไปบริจาคเนี่ยอย่างแรกคือเราจะต้องโทรไปติดต่อก่อนนะโทรไปหาเจ้าหน้าที่ก่อนว่าเราจะเอาอะไรไปบริจาคบ้าง
เราต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลก่อน จะมีเจ้าที่มารับหรือคือเราต้องนัดแนะกับทางเขาก่อนอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราจะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเนาะ
ถูกต้องครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้โอเค
ยังไงใครสนใจบริจาคก็ตามเข้ามาได้
โอเค นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลสนามเมืองทอง Challenger 2 เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือขั้นตอนการ เอาของบริจาคมาบริจาคที่นี่นะฮะ
อันนี้มีเบอร์ด้วยนะ ใครจะสนใจบริจาคของอะไรก็ติดต่อมาทางเบอร์นี้เลยนะครับ มีพี่เขารอรับอยู่
เข้าได้เลยครับ จะผ่านจุดคัดกรองหน่อยนะครับ
ได้ครับพี่
ครับผม
อันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายครับตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวครับด้านหน้า
อ๋อครับ
ด้านหลังเนี่ยที่คนไข้เข้าอยู่ด้านหลังใต้ทางด่วนครับ
อ๋อใต้ทางด่วนใช่ไหมครับ
ใต้ทางด่วนที่เข้า
อ๋อคนละส่วนกัน
ครับผมคนละส่วนเดี๋ยวเข้าดูข้างในก็ได้นะครับ
ได้ครับผม
ข้าวต้มมัด
ใช่ครับ
ข้าวต้มมัดเนี่ยจะมีสองกีบก็เนี่ยเขามีสองกีบเนี่ยข้าวต้มมัดอ่ะถ้าขนมเทียนเนี่ยเขาเรียกขนมนมสาวหัวจะแหลม
อ๋อหัวจะแหลม
ข้าวต้มมัดจะเป็นไง ข้าวต้มมัดจะมีสองกีบ ถ้าจริง ๆ แล้วจะต้องสองมัดแบบจะต้องมัดแบบนี้ครับ มัดเส้นเดียวเนี่ยไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
โอเค
ต้องมัดสองเส้น
นี่ไง
โอเค
ศูนย์ใหญ่เราจะอยู่
โอเคคุณน้าบอกว่า อาหารเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปฝั่งนู้น
เนี่ยเขาอย่างเงี้ยเขาหิ้วมาเขาเราจะไปโหลดตรงนู้นหมดแล้วอย่างเขาหิ้วมาบางทีคนก็ ศูนย์บัญชาการเราใหญ่อยู่ที่นี่อยู่ใต้นี้
ถ้าฝั่งคนที่มีติดเชื้อนี่อยู่ฝั่งไหน
จะอยู่ในหอทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เท่ากับว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่
สีเขียวก็เนี่ยสีเขียวธรรมดาเนี่ยเคยเห็นไหมนั่งกินข้าวอะไร
ปลอดภัยเนาะสำหรับคนที่จะมาบริจาค
ครับผมปลอดภัย
ปลอดภัยเนาะคือเขามีการทำความสะอาดกันตลอดเวลา
ครับฉีดยาเนี่ยกั้นหมดว่าพื้นที่เราไม่ให้ใกล้แถบนี้หมอพยาบาลเนี่ยฉีดจักรยานอะไรกันธรรมดาแบบนี้หมด
อ๋อโอเคแล้ว ทำงานกันวันละกี่ชั่วโมงได้
ก็อย่างน้อยเลยก็8 ชั่วโมง
อย่างน้อยต่ำๆ8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนะครับ
โอ้
เพราะเราตอนนี้หมอพยาบาลเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยก็400กว่าประมาณ450ตำรวจ90ทหารเนี่ยทหารที่มาช่วยอีกวันหนึ่ง80คนที่ตั้งโรงพยาบาลเราก็กะว่าสักคนไข้สัก 2,000 หมอพยาบาลก็พอดีพอดี นะครับ แต่พอคนไข้ 3,000 กว่า 3,700 เนี่ยหมอพยาบาลเท่าเดิม
หนักกว่าเดิมเลย
เพราะว่าเขาไม่สามารถที่มาจากโรงพยาบาลเขาได้เพราะว่าเขาก็ล้นมืออยู่แล้วตามโรงพยาบาลนะครับ แต่ก็เขาหนักหน่อยบางคนก็ควบ ครับผม ลองถามน้องๆก็ได้ว่าเหนื่อยไหมลองถามน้องๆได้ครับถามน้องๆได้ครับว่า ครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปยังไม่ถ่ายรูป ยังไม่ถ่ายรูปนะครับ
ขอบคุณครับ
แค่นี้เห็นสาว
หรือว่ามันไกลนะครับไม่ได้เราต้องใช้
ไม่ได้เลย
เนี่ยครับใช้จักรยานก็มีน้องมาบริจาค จากหมอ
ครับผม
พยาบาลเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจโรงพยาบาลบุษราคัมทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับที่นำอาหารมื้อเย็นในวันนี้มาให้ นะครับก็หมอพยาบาลคงวันนี้
ขออีกมื้อนะครับ
อิ่มท้องไปอีกหนึ่งมื้อขอให้หมอกับพยาบาลสู้ๆทำงานหนักเพื่อประเทศชาติและเราขอให้
สู้ครับสู้ครับ ขอบคุณนะครับขอให้น้องๆนะครับ พ้นจากโควิดทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
ขอให้เป็นผู้ให้นะครับ ไม่ต้องมาเป็นผู้ได้รับการรักษานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเป็นผู้ให้ตลอดไปนะครับครับผมขอบคุณนะครับจากใจจริงจากโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ
ขอให้กำลังใจทุกคนที่ทำงานที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
จากในนามใครคะ
ของแท้ใช่ไหม ข้าวกล่อง7 1 7 12 14 14 200 กล่องครับ
ขอบคุณมากครับพี่
สู้ๆนะครับพี่
นะครับพี่
ครับผม
หนูออกได้มี
ครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวขออีกนิดนึงครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาฟังไม่เป็นไร
ได้
ครับผม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณนะครับ
สู้ๆนะครับ
พ้นโควิดกันนะครับ ขอให้เป็นผู้ให้ตลอดไปนะครับ
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการบริจาคสิ่งของให้กับทางโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นี่ก็คือขั้นตอนการส่งสินค้าหรือส่งบริจาคการบริจาคสิ่งของนะนี่คือขั้นตอนต่างๆ
ใช่ ใช่ ใช่
มีเบอร์แล้วก็มีเบอร์ให้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะฮะ วันนี้ก็ ของแท้แวะทำบุญ
ของแท้แวะทำบุญ
ก็ประมาณนี้นะ โอเคก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด
ใช่ ใช่ใช่
Subscribe และอย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะฮะ ส่วนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี
ใช่
ถ้าอยากให้พวกเราทำเรื่องดีๆบริจาคเข้ามาได้มาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้เราได้นะ
ใช่
โอเคนะ
ใช่ครับผม
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ